สวัสดีครับทุกท่านชาว eFootball พบกับผม AMKUN พารีวิว POTW UCL ผู้รักษาประตูทัพปืนใหญ่ David Raya ราย่าส่วนสูง 183 นะครับ อายุปัจจุบันอายุ 28 เท้าข้างถนัดเป็นเท้าขวา เป็นนักเตะทีมชาติสเปนครับ สโมสรปัจจุบันอาร์เซนอล POTW UCL ประจำวันที่ 21 มีนา 2024 ราย่ามาในสไตล์ Attacking Goalkeeper เป็นผู้รักษาประตูที่คอยออกมาตัดบอลนะครับ เมื่อบอลผ่านกองหลังมา ก็จะวิ่งออกมาตัดบอลหรือตัดเกมนะครับ ราย่ามี Overall Rating อยู่ที่ 93 Overall Rating จะอยู่ที่ 98 ถ้า boost โค้ช Pep ตัวใหม่จะอยู่ที่ 99 นะครับ ราย่าสำหรับราย่า แล้ว Overall สูงสุดนี้ต้องอยู่ในฟอร์ม A เท่านั้นนะครับ ส่วนค่าพลังผู้รักษาประตูเราจะไปดูที่ค่าพลังผู้รักษาประตูเลยนะครับ GK Awareness การตอบสนองจะอยู่ที่ 93 ครับ GK Catching รับลูกบอลจะอยู่ที่ 87 GK Parrying ปัดบอลอยู่ที่ 89 GK Reflex การเซฟลูกยิงใกล้ตัวจะอยู่ที่ 97 GK Read การยืนคุมตำแหน่ง 95 ราย่ามีค่าการตอบสนอง การเซฟลูกยิงใกล้ตัวกับการยืนคุมตำแหน่งดีมากครับ และอีกค่าหนึ่งที่สำคัญคือค่าความเร็วกับค่าสปีดต้น ความเร็วอยู่ที่ 59 ครับ สปีดต้นราย่าอยู่ที่ 62 อีกค่าหนึ่งก็คือการกระโดดรับลูกบอลนะครับ ค่า jumping จะอยู่ที่ 72 การใช้เท้าข้างไม่ถนัดของราย่านานๆครั้ง ความแม่นยำในการใช้เท้าข้างไม่ถนัดปานกลาง ฟอร์มการเล่นปกติ ความต้านทานการบาดเจ็บปานกลาง David Raya Booster Goalkeeping +3 Booster +3 นี้จะแสดงเต็มผลก็ต่อเมื่อราย่าอยู่ในฟอร์ม A นะครับ การ boost ของราย่าจะมี GK Awareness GK Catching GK Parrying GK Reflex จะมีการตอบสนอง การรับลูกบอล การปัดบอล แล้วก็การเซฟลูกยิงใกล้ตัวครับ นี่ครับ ถ้าอยู่ในฟอร์ม A จะ boost +3 เลยสำหรับ David Raya ถ้าอยู่ในฟอร์ม B ก็จะ boost +1 ราย่ามีสกิล GK Low Punch GK Long Throw GK Penalty Save ดาบิดราย่านะครับผู้รักษาประตูมือสองของอาร์เซนอล
それでは今日のゲーム見てまいりましょう。
ร่างนี้นะครับมาจากนัดแข่งถ้วย UCL รอบ 16 ทีมที่เจอปอร์โต้โชว์ฟอร์มเซฟอย่างโดดเด่น
ポート対アーセナル。強豪同士がぶつかる90 分とっています。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしく。
และร่างนี้เป็นร่างแรกของ POTW UCL และมาในร่าง Booster อีกด้วย มากับสไตล์ Attacking Goalkeeper ผู้รักษาประตูที่คอยออกมาตัดบอลเมื่อบอลผ่านกองหลังมานะครับ
に行きます。
ดูได้จากจังหวะแบบนี้นะครับ บอลลอยผ่านกองหลังมา David Raya ก็จะออกมาตัดบอลแบบนี้ครับ เป็นผู้รักษาประตูที่มีความสูง
ジンチェン
183 แต่ซึ่งถือว่าน้อยครับมีความสูงน้อยไปสำหรับผู้รักษาประตู
ムバッペ抜きに行くか、スペースに出す、シュート。
แต่มีค่าพลังการตอบสนองการเซฟลูกยิงใกล้ตัวการยืนคุมตำแหน่ง
ね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。
ที่ดี
クリスチアーノ・ロナウド規定により選手交代枠がこの延長から一つ増えることになります。
ค่าพลังที่กล่าวมาที่ว่าดีเพราะมีค่าพลังอยู่ที่ 90 บวก สามารถขว้างบอลได้ไกลนะครับเพราะมีสกิล GK Long Throw ครับ
シュートお願 いいたします。
よろしくお願いします。
ทำให้สามารถสร้างเกมสวนกลับได้อย่างว่องไว
シュート。
และมีการเซฟจุดโทษที่ดีนะครับเพราะมีสกิล
キーパーよくしのぐ。
GK Penalty Save
アーセナル1-0リードです。
จากการใช้งานราย่ามาจริงๆนะครับ
スペースを使う。抜けてくる。
จะเซฟลูกยิงไกลลูกยิงหนัก
ネイマールに渡る。
และลูกยิงเสาแรกได้ดี
ワントアルバレスへ。さあラッシュフォード、振り抜いた。なるは北澤さん、このセカンドハーフに失点をしてしまい、さらにはここから詰められ、シュート。
แต่ลูกยิงใกล้ตัวนะครับรู้สึกจะไม่ค่อยมีลูกเซฟปาฏิหาริย์เท่าไหร่
エネスからムバッペ、絶好の位置で受ける。
จะมีจังหวะเอ๋อไปบ้าง
シュート。
ดูได้จากจังหวะที่เสียประตูนะครับ
抜けてくる。危ない。
ดูจังหวะนี้
ネイマールに渡る。どうだ、シュート。ケイン。
เนี่ยครับ ประตูบางคนเซฟได้นะครับ แต่ช่วงนี้ด้วยความเป็น
さあ右へ預けて
patch ใหม่
サイドへの展開でしたが、これは合いません。
gameplay แบบใหม่ผมก็ไม่รู้ว่า ผู้รักษาประตูแต่ละคนมีการเซฟที่ดีแบบไหน
中に入れる。このハイレベルな両チームの対戦、目の離せない90 分間になりそうです。
แต่ความรู้สึกผมก็คือมีแค่ลูกเซฟปาฏิหาริย์เท่านั้นที่ไม่มีเลย
今日の
David Raya จะเป็นผู้รักษาประตูที่ผมตัดคะแนนตัดเกรด
シュート。イバラからベリンガム、ソン・フンミン、
ผมให้คะแนนอยู่ที่ 6.5 ครับเต็ม 10 ต้องขออภัยแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลจริงๆนะครับ
ソン・フンミン、ダビド・ラヤの浮き球を使う。チャンスになる。
ที่ผมตัดเกรดผู้รักษา
前開いた。
シュート。
ประตูคนนี้น้อยไป
ダビド・ラヤのセーブ。
แต่สำหรับแฟนอาร์เซนอลแล้ว
素早いパスで攻め上がっていきます。
คงไม่ใช่ปัญหา
ケインからガルナチョ、ここから打った。
เปิดได้ก็มีดีใจกันบ้างแหละครับ
いやー、よく反応。ここは晴れ、コンディション良好の中迎えるゲームです。このゲームの解説はおなじみムバッペ。スルーパスを出す。ヌネス。
สุดท้ายนี้แอมกันฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ช่องแอมกัน
スペースに出す。クリスチアーノ・ロナウド、ダビド・ラヤのセーブ。
แอมกันขอฝากไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่
ベッカム、正確。
สวัสดีครับ
ベッカムが上げる。
ゴールを目指すっていうね、そういった意思が感じられますよね。さあ、
シュート。攻めてきた。